6 กิโลกรัม 8.4 กิโลกรัม
ยกเลยครับ ยกเลย
ของช่างนายเหวานกบ แล้วก็ที่สอง ณ ตอนนี้นะครับ 8.2 นะครับ รางวัลนะครับ มีลุ้นนะครับ
35 โล พี่ขอถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป กี่โลครับเนี่ย
อันนี้
35 โล
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายเท่าไหร่พี่ ขายเท่าไหร่
ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ 2568
สมชื่อเขาเลย กี่โล
บอยโชว์เลย บอยโชว์ ยานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ดูครับ ดูครับ ยิ้มไม่หยุดเลยครับ เฮ้ย อย่างนี้ต้องตามไปที่บ้านนะครับ มีเมาแน่นอน
ลุงให้เขาถือเงินเลย
นี่รางวัลที่ 1 ใช่ไหม
ครับ รางวัลที่ 1
รางวัลที่ 1 นะครับ นี่โดยเซียนปิ้งนะครับ แหเถื่อน
ครับ ขอบคุณครับ
อ้าว ที่สองนะครับ
รางวัลที่สอง
รางวัลที่สอง ที่สองมาหรือยัง
กรรมการรับแทนก็ได้ครับ กรรมการรับแทนก็ได้ ถ้าเขากลับบ้านไปแล้ว
บอก
ก็ไม่เคยโม้หรอก ที่สาม
ของอะไรตา
ที่สอง ที่สอง
ป๊อปหรือเปล่าที่สอง
อ๋อ ทีมงานพี่ตี
ตี ตีอยู่ไหมครับ
ทีมงานพี่ตี
ที่สองอยู่ไหนอะ กลับหมดแล้วบอก ตัวแทน
โอ้ย ตื้อได้เหมือน
ครับ รางวัลที่สามนะครับ
พี่น้อง รางวัลที่สามมาก่อน รับก่อนครับ ที่สองยังไม่มา
รางวัลที่สาม
100 บาท ครับ โอ้ เป็นของเซียนป๊อปนะครับ
ไอ้ปลากา
สังบุรีรัมย์
ปลากาเอาไปเก็บแล้วครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวในบ่อ
เออ 3.5 ใช่ไหม
ครับ
ส่งให้หน่อยเด้อ
ครับ
ที่สองมา
ส่งให้หน่อยเด้อ
เป็นปลาอะไรครับ เป็นปลาอะไร ปลาเกล็ด
ส่งในไลน์ให้หน่อยเด้อ
ยี่สกใช่ไหม
ครับ ยี่สกครับ
ยี่สก ปลาหนังที่สองมาแล้ว เฮ้ย
ปลาบึก ปลาบึก
เฮ้ย นึกว่าใคร
ปลาขาวเราเท่
โอ้ยครับ
ปลาขาวเราเท่
รางวัลด้วยนะครับ ตอนนี้เรารอมอบรางวัลให้กับท่านนะครับ
ให้ 500 เงินรางวัล
ไม่ขยับหรอ ย้ายหรอ ช่วย
มาแล้วนะครับ มารับราง
ที่ สองที่สองนะครับ
สองครับ
ทีมงานผู้ใหญ่ลงไอ้ยา ลมนะครับ
ขอบคุณครับผม